กินยังบ่ได้
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อ่าเธอสบายด
สวัสีดีพี่น้อง
ไปจะกินแต่น้ำมัน
มารับประทานข้าวนำกันเด้อจ้า
เกี่ยวสาวน้องกันพี่น้องสุขุสุคน หนูน้อยสบายดี
ได้ไป
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่บ่อยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเมืองมื้อนี้ เพิ่นเอาจัวไปบวชเป็นยะคูพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่มานั่ง
เฒ่าแม่ก็เลยไปน้ำเพิ่นขึ้นเมือง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เอากัน
โอเค
สาวน้ำกันสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยต้มผักบุ้งบ่
ต้มผักบุ้ง ผัดผักบุ้ง
ใช่ ปาดเธอ
มันถึงน้ำลายลูกสาวมักน้ำวะก็เลยใส่ให้
จัดหนักเลย ต้มผัก เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันสุขุสุคนผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศกันดีนะเนาะ
นี่โอ้ยตัวบ่เป็นนี่
เช้าน้ำกันแซ่บๆมื้อนี้มีปิ้งปลาน้ำพี่น้องเอ้ย
เด้อ ตั้งเผื่อไว้เด้อ
ตั้งเพื่อแล้ว กินข้าวได้เด้อ
เพิ่นมัก้น้ำนัว
โอ <laughs> แม่นแล้ว เผากะแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อัน เฮ็ดปวกออกใช่ปะ
เราเอาหยอกกันซื่อๆ นี่พี่น้องปิ้งปลา
เนี่ยที่เขา
นี่ปิ้งปลาเฮาเมื่อคืนนี่กินเครื่องนึง
เอาเยอะฮะ
เช้ากินอีกเครื่องนึงเจ้าเสียอยู่เนี่ย เบิ้งเอาเหยื่อป่ะ ใช่ลูกตัวได้สวยจ้ะตัวนั้น มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินทั้งข้าวเหนียวกินทั้งข้าวเจ้า
ใจเราอยู่
กินร้อนซ้อนกลาง เอาเอามาเอามาเลย ว่าในโยดดอก
มันโมเมนต์ซ่อนกลางเนาะคะแนนอะไรซ่อนขอ
ว่าในโยดดอกตัวนี้ เอาเอามามาโยดเลย โอ้ยพี่น้องเลย กินผักหลายๆลูกหมอมินกินแต่น้ำได้เลยหมอนี่ หมอบอกกินข้าวนะหมอเออหมอบอกกินผัก
เขากินอยู่ด้วยเขา
กินผักด้วยลูกไม่กินก็พอ อืม
มื้อนี้ผัดแดดเนาะ
อืม เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย จากที่ฮ้อนอบเอา เออจากที่ฝนตกลิ้นเมื่อก่อน มาเป็นแดดเปรี้ยงแล้วมั้งนะ
บ่โจกกับหยังก็จะอย่างไร
ตำรวจ
บ่อันเก่าจะเป็นหยัง
มันบางมัน อันนั้นบ่ได้ ซักที่ดินแล้วมันถึงดินแข็งแล้วมัน
บุ้ม
อืมบุ่มพอแล้ว อ่อนแนว
คืออ่อนไว้แหละ
มันบางเนี่ยมันแตกเลย
อย่าเทียบเด้อไว้ส่วนที่งอที่บวย
อืมมาถึงแล้ว
แต่ด้ามไว้ ถ้ามันใช้ไว้ยังไงเสีย
คนหลายอยู่เนาะเพิ่นไปบักตอง รถสามสี่คันบ่
ง่ายแล้วไปนำไผ
ไปน้ำรถภายในบ้านเนาะ ไปบวชยาคู เอาจัวไปบวชเป็นยาคูอยู่เมืองพี่น้องเอ้ย
เยอะ ส่งหรือจะง่าย
อืม
นี่ให้แบบพ่อเนาะ บ่เหี่ย
ตัวผัวมาแต่ละพวกนะ นั่นบ่
บ่เพิ่นเป็นยาคูแล้วพุ่นน่ะ
เออแล้วผู้ผู้ผู้อยู่ในวัดอะไร
โดย
อืม ผู้ปานบ่หรือผู้บ่ปาน หรือบ่จอง
บ่ปาน
อืม ผู้หนึ่งมันมักปากเนาะ
อืม
ว่าพื้นจั่วแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> ว่าไว้บ่ได้ว่าพื้นทางที่หายเนาะว่าพื้นเพิ่นบวชเป็นยาคู
แซ่บพี่น้องแซ่บ ทั้งก็อ้อมลวด ไฟฟ้าแล้วพี่น้องเอ้ย อ้อมไว้ บ่อนปล่อยงัว ให้หญ้าป้งเพื่อเพื่อจับงัวกัน สิบ่ได้ว่าจะติดตามมื้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย ปีที่แล้วคือวันที่เก้าเนาะเพิ่นอ้อมเนาะ เก้าพฤษภาคือว่า ปีนี้ห้างกันแล้วนะวันที่เช้าหาพี่น้องเลย
จ้าบ่
อืมเช้าหามัน ปีนี้แล้วก็วันที่เศร้า ที่ลำลืม
จ้าหนูหน่อยจานเลย
ต้มผักบุ้ง
แน่นอนโตกะและนอนลำอื่น
อืม หน้าครับหัวไม่ต้องเลย
อ๋อตัวให้หัวลงนะคือคือบ่มีจ้ะ
มันลงผู้ไหน ลงงานอย่าหงผู้ไหน
อืม
งานอย่าหงหัวอีก <laughs> หัวเติมอีก มันเล่ากันเลย
เออห้องเงาแล้ว
อืม เล่ากับหัวคือกันนะ ลงลุ่มผู้ไหนน้ำนะ ทีนี้จะขึ้นมาท้ายหน้ามันหรือมั้ง
ค่ะ
มอสิวานเนาะทางนอก
อืม เอาละแท้ ดูมาสิไทยหวานเหมือนบ่
อืม
แบบบ่ให้หุดบ่ไทยหวานอะไรนะ
ไม่กินแม่น นี่เนาะเอ็ม
ไอ้บ่
เอาป่ะชิ้นปลาป่ะ
หึ
ชิ้นปลา
ไอ้บ่เขาหน่อย
อืม
เอาป่ะ
เขาก็บ่เอา
กินข้าวหุงพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย เมนูต้มผักบุ้ง จัดเลยลูก
แซ่บ
อืม
มาจกเก่าเจ้าเด้เป็นหยัง
มันเหียน
อืม เราชมกำหน้าเศร้าก็ให้หั้นแหล้ว
เอาก็ได้อยู่แต่ว่าต้องใช้ด้ามไหม ด้ามมันค้อนหน่อย
ชมกับคนอยู่ไหนเขา จก คน คุณภาพบ่ดีว่าจะไปได้จกใหม่
ก็เดี๋ยวคนกระเตี้ยจกกันหน่อย <laughs>
เอาแต่ส่วนบ่ ส่วนเอามาเห็นหน่อย ไปข้างหน้า
แถมกันนะ
แถมและอัน มองจะออก
คำว่าเนี่ยไปอ้อมลวดแล้วคำ
บอลนั่นไหน
ย่าง ย่างความไปซ่องเมือง ยะยะเลย ไปบ่เห็นไปแล้วพัดมาในเช้านี่นะ จักมาทางใด
บอลจะป้าไว้ซ้ำให้ไหนแถมแล้ว
อัดแล้วอัดทางจื้อ
อืม
กับพันได้แล้วบ่ดอก มันก็อัดแล้วให้หนึ่งสองให้
เอามันไปแห้งบ่
แปะนะ
แถมแล้ว
ต้องได้แถมใส่จกได้จังได้ใส่ชวนบ่ได้มันดินแข็ง มันนาเหอะดิ
เพื่อนอาก็ เฮ็ดอีกออกอีกแล้วก็แถม เพื่อนอาก็เฮ็ดอีกก็แถม
มาเล่นชวนเห็นหน้าเบิดทงต้องเอ้ยไปมากนะ ไม้ไหวนะ
คนเดียว
คนเดียว บ่เพิ่นยายานะมาได้ จักสิมาทางใดคอยเลาะหาอยู่วาน บ่เห็น
เบิดกลุ่ม
มื้อเช้าน่ะเขาเจ้าปล่อยลงมาอ่ะพอ
มาเบิดกลุ่ม จะผูก อืม เขามันมา
ก็ลัดหาบ่เห็นคืน คือว่าหมู่มันขึ้นทางพี่มาทางพี่เลยบอก
ถ้ามันมาไปผูกเอาขี้มันเด้อ
อืม
ผูกใส่ใส่ นอน
ปุ๋ยเครื่องมันก็ได้ ขนลง
บ่ได้อย่าว่านอนอันหัวเตียงยาคม
อืม ฉันบอกผูกยายามันก็จะไปทางพี่คือเรา ยายามันหอยจับเนาะ
มาลงมา
มันหอยจับ อันนี้เรา
มาแล้วกัน ปีนี้แพ้ก็เอากะไว้
ปีที่แล้วมันทำได้เนาะทำเนาะ
ยัง
ปีนี้ได้กล้าไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
ทางบ้านข่อยเขาเจ้าบ่ทันได้ไถนาได้
ไปหุ่นเนาะ
อื้อ
เนี่ย
บ้านเจ้านะบ้านแม่ของเรา
เคยหลาเพิ่นคือหาวเลยค่ะ ได้กล้าก้อนหมูเลยพี่น้องเอ้ย
เบิดบ้านมีแต่เคยหลาแล้ว
ได้กล้าอะไร
อืม
เอ้าอย่างนั้นบ่ อืม
จังว่าโอ้ทางนาวัดปังคือมาพากันหาวแท้วะ
อืม ทางคนเขาเจ้าบอกว่าท่านไปใช้อากา
อืม
เรื่องพ้นมาไว้เบิดไว้แล้วนี่
แล้วยังวะ
คาดเดาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ยังเบิด
ฝน
ยังมาไว้เบิดไว้
ฝนนั่นนะเนาะ
มันสิบ่แรงไอ้บ่แบบว่ากะ กายแห้งอะนะ
อากาศอากาศเถาเนาะ จังว่าเนี่ยนะ แต่เก่าขันมาแล้วนี่เนาะ
แล้วลองอ่านกินบ่เบิด
มันบ่แรง มันจงเลยหาวันเบิดเอาเบิดอีได ถ้าแต่เก่าอ่ะ
บ่ได้มันอันไปแล้วมันห่างแรงกะการหลาย
อืม
ที่มันการแต่อยู่ปลายเด้
เป็นยังไง อ่ะนั่นบ่
การอยู่ปลายห่างมามันเป็นอะไรวะ อาการบ่เดียว
ลองอ่านอิ่มแล้ว
หมูอื่นน่ะดำบ่
อืออื่นดำเบิดกัน
แล่นใหม่อยู่บ่
แล่นหน่อย อิ่มเลยพี่น้อง
สาวเรือ น้ำก็มี
แซ่บนัวคือเก่าอัน
จะคือนอนไว้สิลูกกินข้าวแล้วอย่าไปนอนเด้
อันนี้ปลา
เพิ่นบ่ให้นอนเด้อดอกขะลำ เออ
ปลาสดมา
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี